นั่นของงานตัวเองโอ้ ต้องให้ปลุกให้อะไรกันโอ้ตาย ถ้างานผมเองชั่วไหนตัวเองทำผิดเอง พอเราพา พอเรายอมเสียงานพาไปทำเรื่อง กับตื่นสายอีก กับเมียนอีกเรื่องหนึ่งอีกโอ้เข็ดแล้วทีหลังช่วยหนนี้หนสุดท้ายแล้วจะไม่ช่วยอีกแล้วทีนี้เบื่อคนแบบนี้ ป่านนี้ก็ยังไม่โผล่มาเลย ไม่โผล่มาเลยป่านนี้โอ้ตายตาย ตาคนนี้ นอนหลับคารถเลย ตาย รู้ว่าเป็นงานตัวเองป่านนี้ยังไม่ลุกไม่ขยับตัวเลย ก็เผื่อขากลับจะได้มีงานที่สระบุรีสักหน่อยโอ้ต้องรอแกเสียไปทำไม่ได้อีกเลยเนี่ย แย่กันคนโอ้ตายไม่พัฒนาตัวเอง จอดรถไว้ที่ <coughs> การเคหะแห่งชาติ โอ้ก็เข็นกันถลอกปอกเปิดหมดเลย เข็นกันกันชนกันชนหลุดหมด นี่ครับ นี่ฝีมือของเอื้ออาทรเขาครับเนี่ยของการเคหะแห่งชาติเนี่ย เนี่ยเห็นไหมถลอกปอกเปิดหมด เนี่ย นี่ใช่หมดนั่นแหละ เนี่ยพวกเขาเข็นกันไปเข็นกันมา กูเข็นทีมึงเข็นทีอ่ะ ถลอกหมดละ เละหมดละ พวกนี้หลุดเลยนะบางวันจนหลุดออกเลยนะ เนี่ยบางวันจนหลุดออกเลยนะ มันเข็นจนหลุดอ่ะ เนี่ย เนี่ย เข็นจนหลุดเลยครับ โอ้สุดยอดเลย แผลเต็มเลยนะ นี่กลางนี่บางทีมันอาจจะมองไม่เห็น โอ้แต่แผลเต็มไม่หมดนะครับเอื้อ อยู่กันที่ สถานที่คุมประพฤติ พาตาโลนมา รับสมุดเล่มเหลือง เมาแล้วขับ เข็ดแล้วทีนี้เข็ดไม่เข็ดได้ดูเหลืองไหม เออตาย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  รำเต็มทีแล้ว นี่คุมสถานที่คุมประพฤติ ไม่พามาก็ เดี๋ยวพวกจะหาว่าใจดำ ติดกับ บริษัทเชิดชัย เนี่ยครับสถานพินิจ ไอสถาน ไอเขาเรียกอะไร ตาโลนไปโดนจับเมาแล้วขับ เนี่ยทีนี้ก็ จะได้เข็ดใช่มั่งทีหลัง ที่ พาตะโลนมาถึงโคราชเป็นอันมาเรียบร้อย
ที่เลือกไปจัดการตัวเอง
ที่เรียกก็เป็นเรื่องของแกแล้ว ต่อเดี๋ยวผมมีไปคอนบุรี ทีนี้ถ้าเป็นอีกก็น่าจะขังเลยล่ะ เห็นเขาว่า นายไม่รอดทีนั่งแล้วถ้าถูกเหล่าดึงมา
กันก็อยากให้เขาไม่หมด
เออกับอีอ้วน
ควรหลา
เออไม่อ้วนครับไม่อ้วนอวบ มากับคนอวบ ช่วยหนูอยู่ในกลองช่วยหนูไม่ได้โม่เลยนะ
ช่วยตั้งนาน
อืม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาเดี๋ยว
มาแล้วมาแล้ว เออ เสร็จแล้วใช่ไหมจะได้กลับ นะครับผม มาแวะตลาดต่อ ไอ้อ้วน ถ้ามันไม่ได้ใช้เงินมันอยู่ไม่ได้ ต้องใช้เงินตอนนี้ถึงบ้านแล้วเดี๋ยวก็หาอะไรกินทำกับข้าวกินกัน เดี๋ยวได้พักผ่อนต่อพรุ่งนี้ก็ทำมาหากินกันต่อครับ มาถึงตลาดซื้อกับข้าว บิ๊กซี นี่ก็ร้านยาเนี่ยแกขายยาไม่แพง เหนื่อยทั้งวันนะครับวันนี้ ไปไกล มากเลยไกลถึงโคราช พาตาโลนไปเอาหมายเกณฑ์ทหาร เหนื่อยครับ โอ้ ต่างคนต่างอย่างว่าแล้วเนาะ